เนื้อมนุษย์มันอร่อยจังโว้ย รู้งี้กูแดกมาตั้งนานแล้ว สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าหล่อสวยกินดิบเรื่องราวของสาวที่กินมังสวิรัติมาตลอดชีวิต แต่แล้ววันหนึ่งเมื่อเธอได้ลิ้มลองรสชาติของเนื้อ มันก็ทำให้ความอยากกินเนื้อของเธอตื่นขึ้น และก็แดกทุกอย่างที่เป็นเนื้อ และเรื่องราวจะอีขนาดไหน ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เห็นรถคันหนึ่งขับมาบนถนนที่เปลี่ยวเหงา ทันใดนั้นเองรถคันนั้นก็โดนสาวคนหนึ่งวิ่งตัดหน้าทำให้รถเสียหลักพุ่งเข้าชนต้นไม้ และสาวคนนั้นก็ลุกขึ้นมาและเดินตรงไปที่รถอย่างมีปริศนา ตัดมาเราก็จะได้พบกับแจสติน สาวเฟชชี่ปีหนึ่งผู้ไม่เคยแดกเนื้อสัตว์ทุกชนิด เธอสั่งมันบดแต่ก็ดันมี meatball ติดมา แม่เธอก็ถึงกับต้องไปโวยคนขาย ดูท่าทางพ่อแม่ของเธอนั้นจะเป็นมังสวิรัติที่เข้มงวดมากๆ หลังจากกินเสร็จพ่อแม่ก็พาแจสตินไปส่งที่มหาลัย เธอก็ได้เข้าเรียนที่นี่ตามพี่สาวของเธอ แต่ดูเหมือนอีพี่จะไปไหนไม่รู้โทรไปก็ไม่รับ สุดท้ายพ่อแม่ก็ต้องกลับไปก่อน คืนนั้นแจสตินนอนอยู่ในหอดีๆก็มีคนพังประตูเข้ามา มันคือพวกรุ่นพี่ที่มาปลุกรุ่นน้องไปทำกิจกรรมรับน้อง มันใช้อำนาจตามอำเภอใจของพวกมัน สั่งให้พวกรุ่นน้องคลานลงกับพื้น และตอนนั้นเองที่แจสตินได้รู้จักกับเอเดียน รูเมทของเธอที่เป็นเกย์และแล้วพวกรุ่นพี่ก็มาเฉลยว่าจะพาพวกรุ่นน้องมาปาร์ตี้ และที่งานปาร์ตี้นั่นเองเธอก็ได้เจอกับพี่สาวของเธออเล็กเซีย วันรุ่งขึ้นกิจกรรมรับน้องก็ยังคงดำเนินต่อไปสำหรับคณะที่นางเอกเรียนอยู่นั้นก็คือคณะสัตวแพทย์ และกิจกรรมวันนี้ก็คือไอ้พวกรุ่นพี่มันสั่งให้แจสตินแดกเครื่องในกระต่าย แจสตินก็บอกกูไม่แดกกูเป็นมังสวิรัติไม่เชื่อก็ถามพี่กูก็ได้ แต่ไออเล็กพี่สาวของเธอแทนที่จะช่วยพูด กลับมาบอกว่าเอานะอย่าป๊อตไปหน่อยเลย ปีที่แล้วกูก็แดกเหมือนกัน มันก็เลยโชว์แดกน้องไปหนึ่งที แต่อีน้องก็ยังไม่กล้า พี่สาวก็เลยจับยัดปากแม่งซะเลยหมดเรื่อง หลังจากนั้นแจสตินมานั่งเรียนก็เริ่มมีอาการไม่ปกติ เธอเริ่มคันตามส่วนต่างๆของร่างกายมากขึ้นเรื่อยๆ เกามาตั้งแต่เช้ายันเข้านอนก็ยังไม่หายคันสักที เปิดมาดูอีกทีชิบหายนี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะโว้ย ตัวแดงเป็นดักแด้ผิวหนังผุพองเป็นหนองผิวหนังอักเสบเป็นหนองโทน้ำก็เอาไม่อยู่แล้วจังหวะนี้พี่คงต้องไปหาหมอ หมอดูอาการแล้วก็บอกว่าสงสัยจะไปแดกอะไรประหลาดประหลาดมาละสิ อาหารเป็นพิษให้งดทานอาหารแปลกๆ แต่นางเอกก็บอกเธอรู้สึกหิวผิดปกติอีกด้วย หมอก็ได้ให้ยามาทา คืนนี้มีงานปาร์ตี้แจสตินก็เลยยืมชุดจากพี่สาวของเธอ จากนั้นเธอก็ไปกินข้าว ระหว่างที่ตักตักก็ตักผักตักนู่นตักนี่ตามภาษา แต่แล้วเธอก็แอบขโมยเนื้อเบอร์เกอร์มาใส่กระเป๋า แล้วก็โดนจับได้ อี roommate ก็งงนี่มึงจะขโมยทำไมวะอยากแดกก็จ่ายตังค์สิ แจสตินก็บอกไม่รู้ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นมือมันไปเอง จากนั้นทั้งคู่ก็นั่งรถเมล์เข้าไปที่ปั๊มเพื่อหาอะไรกิน ระหว่างทางผ่านถนนเปลี่ยวๆเส้นเดียวกับที่เราเห็นตอนต้นเรื่อง ก็จะได้เห็นว่ามีอุบัติเหตุรถชน จากนั้นรถเมล์ก็มาแวะที่ปั๊ม ทั้งสองคนก็มานั่งกินขนมปังคุยกันไป นางเอกก็แดกเนื้อบาร์บีคิวไม้ใหญ่เรียกได้ว่าเริ่มติดใจแล้ว กลับมาถึงหอยังไม่อิ่มหาอะไรแดกต่อ เพื่อนก็ถามเฮ้ยแดกอะไรอ่ะยังไม่อิ่มอีกเหรอนางเอกก็บอกอ๋อฉันแค่มาหาซีเรียลกินกับนมก่อนนอนเบาๆท้อง แต่พอเพื่อนไปซีเรียลไม่มีมีแต่ไก่สดๆเธอก็หยิบมาแดกอย่างอร็ดอร่อยผีปอบเข้าสิงมึงแล้ว วันต่อมาเธอก็โดนอาจารย์เรียกหาว่าให้เพื่อนลอกข้อสอบ ระหว่างโดนดุไปเธอก็นั่งเคี้ยวผมตัวเองเล่นๆเพลินๆรู้ตัวอีกทีก็อ้วกแตกสงสัยจะแดกผมตัวเองมากเกินไป นี่มึงแดกเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ยกะอิ่มเลยใช่ไหมแจสตินรู้สึกไม่ดีคืนนั้นเลยมาขอนอนกับอเล็กพี่สาวของเธอ อเล็กก็เห็นทำไมน้องสาวกูไม่รู้จักโกนขนอะไรบ้างเลยโตเป็นสาวเป็นแซ่แล้ว อเล็กก็เลยจัดแจงจะแว็กหมออ้อยให้น้องสาว แต่โดนแว็กไปหนึ่งทีเจ็บไปถึงมดลูกเลย ปาดแว็กไปอีกทีตอนนั้นแว็กก็เกิดติดดึงไม่ออก อเล็กก็เอากรรไกรจะมาตัดหมออ้อย นางเอกเห็นก็กลัวจะโดนบาดก็เลยดิ้นหนี แต่ปรากฏว่าดิ้นแรงไปหน่อยไปโดนมือพี่สาวของเธอ จนอเล็กเผลอไปตัดนิ้วตัวเองจนขาด อเล็กเห็นนิ้วตัวเองขาดก็เป็นลม อีน้องรีบโทรเรียกรถพยาบาล หมอก็บอกว่าเอานิ้วที่ขาดใส่ถุงน้ำแข็งไว้ก่อน รถพยาบาลกำลังไป แจสตินไปหยิบนิ้วขึ้นมาแต่ตอนนั้นเธอก็เกิดหิวอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ ก็เลยเอานิ้วของพี่สาวมานั่งแทะซะเลยนึกว่าเป็นไก่บอนชอนหรือมึง ตอนนั้นอเล็กก็ฟื้นขึ้นมาพอดีเห็นน้องตัวเองกำลังแดกนิ้วกูสบายใจก็เลยอึ้งไปหนึ่งที ตัดมาอีกทีพ่อแม่ก็มาถึงที่โรงพยาบาล อเล็กออกมาก็ตัดสินใจที่จะไม่บอกความจริง พร้อมกับโกหกพ่อแม่ของเธอว่านิ้วของเธอโดนหมาที่เลี้ยงแดกเข้าไป จากนั้นพ่อเธอก็มาบอกกับแจสตินว่าไอหมานั่นมันถูกฉีดยาให้ตายไปแล้ว เนื่องจากสัตว์ถ้ามันได้ลองกินเนื้อมนุษย์ มันก็ติดใจอยากจะกินอีกอันตรายเลี้ยงไว้ไม่ได้ ต่อมาอเล็กพี่สาวของเธอก็ได้เรียกแจสตินไปคุย อเล็กพาแจสตินมาที่ถนนเปลี่ยวแห่งหนึ่ง ซุ่มอยู่ที่ข้างถนนตอนนั้นก็มีรถคันหนึ่งขับมา อเล็กก็ได้วิ่งออกไปตัดหน้ารถคันนั้น จนรถเสียหลักพุ่งเข้าชนต้นไม้ แจสตินกลัวไม่กล้าดูแต่แล้วเธอหันกลับไปก็ได้เห็นว่าพี่สาวของเธอกำลังแทะแดกศพคนตายอย่างอร็ดอร่อย นางเอกก็เลยรู้ว่าเธอไม่ได้เป็นโรคนี้แค่คนเดียว แต่แจสตินรับไม่ได้ที่อเล็กฆ่าคน เธอก็พยายามจะตีตัวออกห่างพี่สาวของเธอ และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับ roommate ของเธอเอเดียน แต่ดูเหมือนอาการอยากกินเนื้อของเธอก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกที เธออยากกินเนื้อถึงขั้นลงแดงนอนกระสับกระส่ายคล้ายจะปอบสิงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ คืนนั้นเธอเดินออกไปนอกห้องอย่างหิวโซและก็โดนรุ่นพี่สาดสีเข้าใส่เธอให้ และสั่งให้เธอไปจูบกับผู้ชายคนหนึ่ง ด้วยความหิวจนตาลายของเธอทำให้จัสตินกัดริมฝีปากของไอ้ชายคนนั้นจนขาด จากนั้นเธอก็กลับมาอาบน้ำที่ห้อง คืนนั้นเธอกับเอเดียน roommate ที่เป็นเกย์ก็ได้เกิดนึกครึ้มจะสวีวีวีกันและระหว่างที่สบลาเฮกันอยู่นั้น นางเอกก็เกิดอยากจะแดกเนื้อของเขา แต่เธอก็ห้ามใจด้วยการกัดแขนตัวเอง เพื่อข่มอารมณ์หิวของเธอไว้ ไอเอเดียนเห็นก็เกิดกลัวว่าอีนี่มันเป็นโรคซาดิสหรือเปล่าวะเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็เลยตีตัวออกห่างเธอ คืนนั้นนางเอกของเราก็เครียดก็เลยออกไปเที่ยว กินเหล้าซะเมาแอแล้วก็ได้เจอกับพี่สาวของเธอที่งานอีกด้วย รู้ตัวอีกทีเธอตื่นเช้ามาบนเตียงจำอะไรไม่ได้ แต่งตัวไปเรียนหนังสือทุกคนก็มองเธอด้วยสายตาแปลกๆ เหมือนว่ากูมีประเด็นอะไรบางอย่าง หลังจากเลิกเรียนเอเดียนก็ได้มาหาเธอ และเอาคลิปมาเปิดให้แจสตินดู ปรากฏว่ามันเป็นคลิปของเธอตอนที่กำลังเมา และอเล็กพี่สาวของเธอได้เอาแขนของศพคนตายมาล่อให้เธอกิน และเธอก็ทำท่าอยากจะกินแขนคนตายใจจะขาด แจสตินเห็นคลิปก็ขึ้นสิครับ ไอพี่เวรมันทำกับกูได้ เธอรีบมุ่งหน้าไปท้าตบตีกับพี่เธอทันที สองสาวนักแดกเนื้อก็ตบกัน แถม skill พิเศษที่ติดตัวมาก็คือ skill การกัด อเล็กกัดหน้าของจัสตินจนแหก จัสตินไม่ยอมแพ้วิ่งไปคว้าแขนของเธอมากัด ทั้งคู่กัดกันจนต่างคนต่างบาดเจ็บ และถูกคนมาห้ามไว้ในที่สุด คนรอบข้างก็ต่างมองเธอทั้งคู่เป็นตัวประหลาด ทะเลาะกันกัดกันอย่างกับหมา สุดท้ายก็ไม่มีใครเหลียวแลต้องมานั่งทำแผลให้กันเองกัดกันเกือบตาย เช้าวันต่อมาจัสตินตื่นขึ้นและมีเอเดียนนอนอยู่ข้างๆ เธอพยายามปลุกเขาแต่ก็พบว่าเอเดียนนั้นไม่ตื่น เธอเปิดผ้าห่มดูปรากฏว่าเอเดียนโดนแทะขาจนแหว่ง และได้ตายลงไปแล้ว และคนที่ลงมือกับ roommate ของเธอนั้นก็ไม่ใช่ใคร มันก็คืออเล็กพี่สาวของเธอนั่นเอง สุดท้ายอเล็กก็ถูกจับเข้าคุกข้อหาฆ่าคนตาย แจสตินก็ลาออกกลับมาอยู่ที่บ้าน และวันนั้นระหว่างที่เธอทานอาหารกับพ่อของเธออยู่นั้น พ่อเธอก็ได้บอกให้นางเอกอย่าคิดมาก มันไม่ใช่ความผิดของลูกหรืออเล็ก แต่มันเป็นความผิดของพ่อและแม่เอง พ่อของเธอได้ถอดเสื้อและได้โชว์รอยแผลเป็นที่มีอยู่เต็มหน้าอก และได้เล่าว่าโรคนี้มันเป็นมาตั้งแต่รุ่นของแม่เธอ มันไม่ใช่ความผิดของเธอทั้งสองคนแท้จริงแล้วมันเป็นกรรมพันธุ์ที่พวกเขาต้องบังคับให้ลูกๆทั้งคู่กินมังสวิรัติก็เพราะไม่อยากให้ลูกๆเป็นเหมือนแม่ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มันก็จะสายไปแล้ว และหนังก็จะได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องรอ สวยแดกดิบแหมแม่น้องสาวแจสตินนี่เกิดผิดประเทศไปหน่อยนะครับผมว่า เสียดายถ้ามาเกิดอยู่อีสานบ้านเฮารับรองว่าปัญหาจะเบาบางกว่านี้แน่นอน มีหลายอย่างให้น้องเลือกแดกมีทั้งลาบมีทั้งก้อยทั้งลูกอยากแดกอะไรก็เลือกเลยรับรองน้องไม่ดูประหลาดอย่างแน่นอน และสำหรับภาพยนตร์เรื่องรอ ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบหก ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง เจ็ดจุดศูนย์ คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato สูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา